ความวุ่นวายก็กำลังจะเกิดแล้วแหละ เพราะว่าเราต้องดูก่อนว่ากระเป๋าเราอะอยู่ที่ไหน ดอนเมืองไทยแลนด์ เก้าสามแปด เก้าสามแปด number seven อยู่นี่ number เก้าเราต้องเดินไปทางโน้นเอาจริงนะ ขึ้นเครื่องครั้งแรก เราเห็นเป้าหมายของเราแล้ว เป้าหมายของเรากำลังมา ไปเบียดถุงกับใครด้วยก็ไม่รู้ มีความพยายามมากเลยนะ ในการเดินทางกับสองกระเป๋า พูด